โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันใน Blox Fruits นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนผลกัน ผมก็วันนี้เราจะ อะไรอะอันนี้เป็นคลิปดองนะ เราจะเปลี่ยนลงคลิปมาเป็น Blox Fruits แทน เมื่อวานก็ลงอะไรมังงะไปแล้วนะ วันนี้เปลี่ยนมาลง Blox Fruits แทนแล้วกัน ถ้าดู จะพูดไงทำไม่ทันอะ Blox Fruits มันทำอัดง่ายกว่า โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว ติดติดติด เดี๋ยวไป สุ่มผลกันเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้ก็สุ่มผลได้แล้วนะ เดี๋ยวหนีก่อนเดี๋ยวตาย ตอนนี้ก็ได้ผล Magma Fruit โอเค กินเลยแล้วกัน ก็แมกมาฟาร์มง่ายนะ ที่ผมไปดูช่องอื่นๆมา มาดู skill หนึ่งกัน โอ้โห ฝ่ามือ ฝ่ามือลาวา ตุ้ม โอเค เดี๋ยวไปซื้อเรือ แล้วไป ที่คุกเลยแล้วกัน เกาะที่เป็นคุกอะเอ็มเพดาวอะไรสักอย่างนี่แหละ ชื่อมัน โอเค งั้นมาเจอกันเลย โอเค ตอนนี้ก็มารับ quest แล้วแล้วนะ โอเค ตีดิ โอ้โห ห้าร้อยเอ็ด ก็ค่อนข้างแรงนะ เดี๋ยวลากมอนให้รวมกันก่อน โอเค เดี๋ยว สงสัยจะติดขื่อตรงเนี้ย ลากอีกตัวหนึ่งมาเลยแล้วกัน แล้วค่อยใช้ skill หนึ่งตีรวมนะ ค่อยค่อนข้างสบายมากกว่า โอเค มาแล้วครบสี่ตัว ตรงนี้ลากยากจัง โอเค โอ้โห สองพันสี่ โอเค โอ้โห ค่อนข้างแรงนะ สี่ตัว ก็เอามาหารสี่ก็ได้ ตัวละพันไหม ไม่แน่ใจ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ห้าร้อยเออ ห้าร้อย ตกเลขแล้ว ตัวละห้าร้อยได้สองพันสี่ ไม่แน่ใจอ่ะ ก็ตอนที่ตีตัวเดียวโดนห้าร้อยน่าจะห้าร้อยแหละ งั้นก็ลากมอนต่อเลยแล้วกัน โอเค ได้ skill ใหม่แล้ว โอ้โห skill นี้ skill นี้ค่อนข้างฟาร์มง่ายเลยอ่ะ ดูนี่ เดี๋ยวแหลกแหลกแหลก แหลกมากเลย โอ้โห ฟาร์มง่ายมากเลยนะ นี่ เดี๋ยว skill เอ้ย skill สามมาแล้ว ที่เป็นสองอ่ะเออ skill เคลื่อนที่เป็นลาวา โอเค ตอนนี้ก็มาตี creep บอส เอ้ยไม่ใช่ creep บอส ตี monster เออ creep อาร์ วี นี่ไง ตี มันเป็นชุดแดงนะ เรียกเลย มอนแดง มอนแดง มอนเสื้อแดง ตอนนี้ก็ทำ quest เรื่อยๆ ก็ฟาร์มง่ายมากเลย ลาก ไปสบายสบายเลย อืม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  ก็ แต่ว่าตอนที่อยู่เป็นลาวาแบบเนี้ยค่อนข้างเคลื่อนที่ช้านะ แบบมันไม่ทันใจอ่ะ โอเค อีกสองตัว ตู้ม skill สอง โอเค เริ่มด้วย skill สามเอ๊ะ skill ห้าเออห้าโอเคทำ quest เสร็จแล้ว งั้นมาตีบอสกันเลยแล้วกัน นี่จะเอาบอส แต่อ้าวตาย โอ้ ค่อนข้างเล่นยากนะ โดนบอสตีเข้าอ่ะ งั้นเดี๋ยวจะค่อนข้างทิ้งระยะไปด้วยเลยแล้วกัน โอเค แล้วก็ทิ้งระยะ โอเค ก็ทำไปเรื่อยๆอ่ะ จนบอสจะตายอ่ะ ตูม อ่ะ ตายเลย เมื่อกี้โดนอะไรนะ โอเค ไปตีบอสต่อ เอ้ย ไม่ถึง โอ้ ไม่ถึง เดี๋ยวนะ ตูม โอเค skill สอง ลาวาระเบิด <laughs> ไม่ใช่ดิ ภูเขาลาวาระเบิด เฮ้ย ไม่รู้ตั้งชื่ออะไรดีนะ ถ้า Blox Fruits ภาพสวยอยู่นะ อันนี้เล่นในมือถืออะ โอ้โห โอเค เดี๋ยวมารับ quest อีกบอสหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวรับได้ไหม อ้าว ไม่ได้อ่ะ โอเค งั้นมาฟาร์มตรงนี้ต่อเลยแล้วกัน อืม ฟาร์มไปเรื่อยๆ โอเค อันนี้ก็คลิป เร่งความเร็ว สามจุดห้า เท่าอ่ะ เออ ก็ สามจุดห้า สามจุดห้า คูณ คูณ สามจุดห้า อืม ตอนนี้แชทโลกเดือดอยู่มั้ง โอเค quest ใกล้จบแล้ว ตัวสุดท้าย สวย เดี๋ยวนะ อ่ะ บอสเกิด รับ quest บอสต่อ เดี๋ยวเรา up stack ก่อน โอเค ตู้ม ก็ลากไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ skill สามมาแล้วนะ เป็น คล้ายๆกับการ ตอนที่เอสโดนต่อยอ่ะ หมัดลาวา ใช่หรือเปล่านะ โอ้โห หมัด สังหารเอส โอเค โอ้ย ตอนนี้ก็เลเวลสองร้อยยี่สิบห้า ใช้เวลานานมากเลย ฟาร์มจนคูณหมดและเพิ่งได้สองร้อยยี่สิบห้าเอง ตอนนี้ก็ติดตรงนี้นานมาก เดี๋ยวข้ามไปตอนที่ฟาร์มเสร็จเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้ก็เปลี่ยนเกาะแล้วนะ เป็นเกาะนี้ แล้วก็ผมก็ได้ ดาบอะไร ดาบยาวอะจากบอสที่อยู่ในคุกอะ อืม ก็ตอนนี้เดี๋ยววาร์ปมาตรงที่เกาะลิงนะ มาสุ่มผล ดูได้จะได้ผลแล้ว ตอนนี้ skill ลาวาก็ได้ครบแล้ว เอาเฮ้ย มีคนฆ่าเรา เดี๋ยวเราให้เกเออ เราให้เราเก่งก่อน ค่อย พี วี พี เอาง่ายคือเวลตันนี่แหละ เดี๋ยวบอส บอส เฮ้ย แชงคูด นายตีเราเหรอ เดี๋ยว นี่ไง skill skill สี่ของหมัดไฟ เอ้ย ของลาวา ไม่ใช่หมัดเอส เอ้ย โดนนี้ละ ก็อยากได้ดาบแชงคูดแล้วอะ แต่ว่าตีคนเดียวไม่ไหวครับ ถ้าได้แล้วอะ โอเค มาดิ สุ่มผลได้ไหม อ่ะ ยี่สิบสี่นาที อ๋อ งั้นจบคลิปแค่นี้ก็พอละ เดี๋ยวกระโดดแปะเป็นสีเขียวก่อน ก็ตรงนี้ก็เป็นจุด ทำ quest ของ แชงคูเลยดาบเซเบอร์อ่ะ อืม ก็วิธีทำก็ต้องแปะปุ่มตาม เกาะลิงนะ ให้ครบนะ ก็ประมาณนี้เลย ตามที่เห็นเนี่ย โอเค อันที่สี่ แล้วก็ตรงนี้อีกอันหนึ่งก็ครบ นะ รีตัวเลย
My heart breaks when you call my phone. Why can't you just leave me alone?